สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เราจะมาทำขนมกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นมันม่วงนะคะเพื่อนๆ มันม่วงที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำเป็นบ้าบิ่นค่ะ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ มันม่วงนี้นึ่งเสร็จแล้วเราก็ มาปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ บางคนเขาก็จะ ปอกเปลือกก่อนแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ อันนี้เรานึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะ มันม่วงนะคะ มันม่วงที่นึ่งแล้วนะคะ เปลือกนะคะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ ก็เอาไปให้น้องไก่นะคะ น้องไก่ก็กินนะคะ เปลือกมันนะคะ แล้ว ก็มาหั่น เป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป บดให้ละเอียดนะคะ ขยำให้ละเอียดเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนี้นะคะ จะได้บดง่ายๆค่ะ นี่ก็คือมันม่วงนะคะเพื่อนๆที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา พักไว้ก่อนนะคะสัก1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาย่างกันนะคะ บน เตานี้นะคะ ตอนนี้เราก็พักแป้งไว้1 ชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมนะคะก็จะเป็น มันม่วงนะคะประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะเอามานึ่งสุกแล้วก็มา บดให้ละเอียดนะคะใช้ช้อนบี้บดให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยเราก็ใช้ประมาณ4 ช้อนโต๊ะเนาะแล้วก็ เป็นแป้งนะคะแป้งข้าวเหนียว ประมาณ5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือนะคะเกลือประมาณ1/8นะคะ หรือว่าเกือบ1 ช้อนชานะคะเพื่อนๆเกลือป่นนะคะ แล้วก็จะเป็น กะทิค่ะกะทิกล่องน้อยครึ่งกล่องนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวนะคะมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะคะ มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอ่อนนะคะเนี่ย มะพร้าวอ่อนนี่ก็คือเราก็ใช้1 ลูกนะคะแต่ว่ามันมีแค่1 ลูกนะคะเราก็เลยใส่ได้แค่1 ลูก ก็มีนิดเดียวนะคะสำหรับมะพร้าวนี่นะคะนี่นะคะ เราก็มีแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาย่างนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เรามาย่างกันเลยค่ะ แล้วก็จะใช้เตานี้ก็คือเตาทอดไข่ดาวนะคะ เราก็ทำความสะอาด ให้สะอาดนะคะแล้วเราก็เอามาใส่น้ำมันนะคะน้ำมันพืชใส่ลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดกระทะนะคะ น้ำมันพืชก็เกลี่ยให้เขาทั่วๆนะคะ เราก็จะใส่ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เกลี่ยให้เต็มเบ้านะคะ เขาก็จะมีอยู่4 หลุมนะคะไข่ดาว ลูกก็ชอบนะคะชอบสวยๆทอดไข่ดาวสวยๆนะคะ ทำกับข้าวทุกวันก็ลองมาทำขนมดูบ้างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วนะคะ ซื้อมาจากตลาดแล้วเราก็เอามานึ่งนะคะ นึ่งกินนะคะ ไม่หมดแล้วก็เรามาทำขนมค่ะ เกลี่ยให้เขาทั่วๆนะคะ เพื่อเขาจะได้สุกพร้อมๆกันเสมอกันนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นรูปสวยนะคะ ถ้ามีมะพร้าวเยอะนี่หอมเยอะนะคะเนี่ย เรามีแค่ลูกเดียวเองนะคะ เราก็ใส่แค่นั้นนะคะ ตามของเรามีนะคะ ไม่ได้ทำขายเนาะ เราทำไว้กินเองนะคะ ทำกินเองก็ยังไม่ชำนาญนะคะ ทำแบบฉบับของเราเลยค่ะ ถ้าเกลี่ยให้เสมอกันเขาก็จะสุกพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาหม้อไว้นะคะ ปิดไว้สัก5นาทีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยว5นาทีเสร็จแล้วเรามากลับกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้5นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกันนะคะ5นาทีเราก็กลับได้เลยค่ะ ว้าว สวยค่ะ เป็นรูปหัวใจนะคะ โอ้ย อันนี้ น่าจะโดนไฟเยอะนะคะ ก็เลยไหม้นิดนึงเดี๋ยวปิดฝาไว้อีก5นาทีค่ะ 5นาทีแล้วนะคะ กลับแล้ว สุกแล้วค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นได้เลย ไม่ติดกระทะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมมันม่วงนะคะ ขนมมันม่วงมะพร้าวอ่อนค่ะ ปิ้งออกมาย่างออกมาก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ รูปร่างเขาน่ารักเชียวนะคะ เป็นรูปหัวใจ รูปทรงกลมนะคะเนี่ย ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ